ข่าวด่วนครับทุกคนบอสโจส่งกำลังใจให้ทีมงานประถมนะครับหลังจากรถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุครับล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้โพสต์ให้กำลังใจกับวงประถมบันเทิงศิลป์นะทุกคนและตอนนี้เหล่าบรรดาลูกทีมในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาแชร์นะครับให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับบอสโจนะครับได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าทีมงานสาวน้อยร่วมส่งกำลังใจให้พ่อดาบสอและทีมงานประถมบันเทิงศิลป์นะครับขอให้ปลอดภัยปลอดภัยบุญรักษานั่นเองครับทุกคนล่าสุดครับทุกคนหลังจากที่หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ยได้โพสต์เอาไว้บนแฟนเพจนะครับบอกว่าขวัญเอ้ยขวัญมารถขนอุปกรณ์ไฟหมอลำประถมบันเทิงศิลป์เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำนะครับโดยหมอลำเหมียวปริญญานุชเนี่ยนะครับนั่งมาด้วยจึงได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้ปลอดภัย กันทุกคนแล้วนะครับอันนี้คือทางด้านหมอลำประถมบันเทิงศิลป์นะทุกคนได้ออกมาโพสต์แล้วว่าตอนนี้ทุกคนปลอดภัยกันแล้วนะครับหมอลำเหมียวปริญญานุชนะครับนั่งมาด้วยจึงได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนั่นเองนะครับ สำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ส่งกำลังใจครับไปให้ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ด้วยกันแล้วกันครับทุกคนเป็นรถขนอุปกรณ์ไฟนะครับ ประถมบันเทิงศิลป์นะครับเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เป็นวงการหมอลำนะครับที่ได้ให้กำลังใจกันนั่นเองนะครับทุกคนทางด้านบอสโจก็รีบโพสต์เลยนะครับในวันที่ รถสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยที่เกิดอุบัติเหตุในตอนนั้นนะครับเป็นรถขนลำโพงนะครับทางด้านประถมบันเทิงศิลป์ก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับแล้วครั้งนี้เนี่ยเป็นทางของประถมบันเทิงศิลป์นะครับเนาะเกิดอุบัติเหตุครับทุกคนนะอันนี้คือต้องบอกว่าการใช้รถใช้ถนนเนี่ย คืออย่างที่บอกว่า ไม่เขาก็เราครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับยิ่งเป็นรถที่ขนอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรต่างๆครับทุกคนของวงการหมอลำเนี่ยซึ่งต้องบอกว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปอีกครับทุกคนเนาะเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นน่ะ สิ่งที่อยู่ในบนรถนะครับทุกคนก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะใช้ทุกวันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วพอพลาดมาปุ๊บเนี่ยคือ โอ้โหไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยอ่ะทั้งเป็นห่วงทั้งชีวิตของคนขับรถด้วยเป็นห่วงทั้งชีวิตของศิลปินด้วยครับทุกคนเห็นไหมล่ะครับมีศิลปินนั่งมาด้วยใช่ไหมครับก็ทำให้แบบว่า นะเกิดความที่แบบ คือเสี่ยงชีวิตนะครับทุกคนก็ขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วก็เช็คสภาพรถนะครับก่อนออกเดินทางทุกครั้งด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคนเนาะเพราะว่านะอุบัติเหตุเกิดได้ตลอดเวลาจริงๆแล้วช่วงนี้เห็นวงการหมอลำนะครับเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะ ไม่อยากให้มีคนแบบว่าได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่อยากให้มีข้าวของของทางวงหมอลำเนี่ยเสียหายเลยเพราะว่าหนึ่งเลยครับทุกคน ถ้าสมมติเนาะทุกคนถ้าสมมติว่าข้าวของของวงหมอลำเนี่ยเสียหายไม่ใช่แค่รถคว่ำนะครับหรือไม่ใช่แค่แบบว่าเกิดอุบัติเหตุนะทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างเลยถ้า สิ่งใดสิ่งหนึ่งในองค์ประกอบของวงหมอลำเนี่ยสูญเสียณตอนนั้นครับทุกคนก็ถือว่าคือเสียหายเป็นเหมือนเสียหายแบบ หลายๆทอดเสียหายไปถึงเจ้าภาพนะครับเสียหายไปถึงท่านผู้ชมเสียหายไปถึงแฟนคลับที่มารอดูรอชมอะไรแบบนี้นะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มเนี่ยไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นแบบนี้เลยนะครับก็เอาเป็นว่าส่งกำลังใจนะครับไปให้ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ส่งกำลังใจไปให้พ่อดาบสอด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถ6ล้อไหมฮะเป็นรถ6ล้อเนาะ นะครับที่ได้มีการพลิกคว่ำแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่า เขากำลังเก็บนะครับอุปกรณ์พวกไฟนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เกิดอุบัติเหตุนะครับขึ้นมาบนถนนแล้วก็เหมือนกับจะได้เปลี่ยนรถนะครับมาโยกย้ายแล้วก็เพื่อที่จะไปแสดงในวันนี้นั่นเองครับทุกคนนะเดี๋ยวอิมก็คือติดตามความเคลื่อนไหวนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับสำหรับประถมบันเทิงศิลป์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนก็ คือได้มาให้กำลังใจนะครับทางด้านพ่อดาบสอกันยกใหญ่กันเลยทีเดียว นะครับมาให้กำลังใจกันเยอะมากแล้วก็ตอนนี้นะครับ FC แฟนคลับของทางด้านประถมเองแล้วก็ในวงการหมอลำเองเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับบอกว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับพระคุ้มครองขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับนี่นะครับวันนี้อุ้มอิ้มไม่แน่ใจครับทุกคนว่าอะไรยังไงนะครับเมื่อกี้โพสต์อีกแล้วนะครับสำหรับทางด้านหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์อุปกรณ์เครื่องดนตรีอยู่ในรถคันนี้ทั้งหมดตอนนี้แม่เหมียวปริญญานุชพ่อยุทธนะครับปลอดภัยดีแล้วคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับอันนี้ก็คือทางด้านของเพจปฐมบันเทิงศิลป์นะครับก็คือได้ออกมาโพสต์เมื่อ ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองครับทุกคนนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือFC แฟนคลับก็คือเข้าไปช่วยเชียร์นะครับศิลปินทั้งหลายนะครับไปช่วยแชร์ให้กำลังใจทางด้านหมอลำประถมบันเทิงศิลป์นั่นเองครับทุกคนเนาะวันนี้คืออันนี้ไม่แน่ใจว่าเส้นไหนครับทุกคนใครทราบบ้างเนาะใครที่ดูช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสตอนนี้ทราบบ้างว่าเขาเดินทางไปแสดงที่ไหนวันนี้นะครับสำหรับปฐมบันเทิงศิลป์นะ ก็สามารถนะครับคอมเมนต์มาได้ครับทุกคน วันนี้วันที่ 19 มกราคมนะครับปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ยเล่นอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับสนามโรงเรียน นะครับ ตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะวันนี้ วันนี้เขาเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับสำหรับปฐมบันเทิงศิลป์นะครับเนาะก็โชคดีมากๆแล้วครับที่ไม่มีใครเป็นอะไรเนาะสำหรับปุ้มอิ่มนะครับก็ขอให้นะครับทางด้าน พ่อดาบสอนะครับขอให้ทีมงานทุกคนเนาะปลอดภัยด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าเอาปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ยต้องบอกว่าคิวงานแน่นนะ อันนี้แน่นมากเลยนะอุ้มอิ่มคือเข้าไปดูก็คือแน่นมากๆนะครับ นะตอนนี้คือต้องบอกว่าวงหมอลำเนี่ยไม่ทั่วถึงเจ้าภาพนะครับทุกคน ไหนจะเป็นทางด้านของหมอลำเนาะบางคนเนี่ย บางวงเนี่ยก็จะมาสร้างเพิ่มใช่ไหมครับอย่างของพ่อวีอย่างของบอสโจอย่างเงี้ยเหมือนจะมาสร้างเป็นวงขนาดกลางเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้คือคนนิยมมากๆสำหรับหมอลำคือมาแรงมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าทางด้านของ ผู้บริหารต่างๆนะทุกคนก็เหมือนกับว่า คือพอมันไม่พอปุ๊บเนี่ยรถแห่ก็ไม่พอแล้วเจ้าภาพคือแบบอยากอลังการไงฮะรถแห่ไม่พอต้องมีหมอลำคณะใหญ่นะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เอาเป็นว่า คือรอแล้วกันรอพ่อวีรอบอสโจซึ่งตอนนี้เหมือนมี2วงนะที่จะออกมาทำวงเล็กก็คือของเฮียหน่อยบริหารด้วยใช่ไหมครับทางด้านของบอสโจเนาะก็รอชมรอติดตาม รอเชียร์นะครับสำหรับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮียหน่อยนะครับทุกคนเนาะอ่ะสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็นะเอาเป็นว่าทุกคนก็คงจะทราบกันแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับทางด้านบอสโจเนี่ยก็ได้ออกมา ให้กำลังใจนะครับทางด้านประถมบันเทิงศิลป์แล้วก็เหล่าบรรดาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ได้มีการมาให้กำลังใจประถมบันเทิงศิลป์กันเยอะมากๆเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านสมาชิกในวงนะครับที่ ได้มีการมากดแชร์ไปสำหรับโพสต์ของบอสโจนะครับก็ทุกคนวงการบันเทิงคือห่วงใยกันดีมากวงการบันเทิงวงการหมอลำเนี่ยเวลาใครเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะช่วยกันให้กำลังใจส่งกำลังใจกันให้แคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองครับชื่นชมนะครับชื่นชมสปิริตของทุกวงนะครับก่อนจะไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อๆแม่ๆ FC ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ